โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผมนิกแน่แม่เช่นเคย วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมอยากจะมา บอกทุกคนว่า ไอ้ คิงไอ้หรือไอ้นกอินทรี Argentavis ตัวแรกที่ผมจับมาเนี่ย มัน ตายแล้วเว้ยทุกคน มีเหตุผลอยู่ข้อนะที่มันตายนะผม คือมันยอมเสียสละเพื่อผมเว้ยเพื่อผมจับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าจับยากมากๆใช่ ซึ่งตัวที่คิงยอมเสียสละเพื่อผมไปจับมาเนี่ยก็คือตัวนี้แหละ เนี่ย ไอตัวนี้เลยเนี่ย แล้วก็ขอโทษอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะผมที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะผมเพราะไอเนี่ยแหละ ก็ผมก็ได้ renovate บ้านใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม เนาะ ก็ บอกเลยว่าไอ้กีก้าตัวเนี้ยบอกเลยว่าค่า stat ไม่คุ้มอย่างแรงนะครับผม ใครที่คิดจะจับก็คิดใหม่นะครับ คือมันไม่ได้เหมาะการต่อสู้อะ คือกีก้าตอนเป็นสัตว์ป่าเลือดมันตั้ง 80,000 กว่าแต่พอเป็นสัตว์เลี้ยงเรานี่คือแบบ อะไรเนี่ย เลือด7เลือดอยู่ 17,000อ๋อ ค่า stat ก็ลดคือตีใครแทบไม่เข้าเลยนะเดี๋ยวผมทดลองให้ดูเลย นี่นะ dummy เนี่ยทุกเคยเห็น damage ไหมครับให้ดูอีกรอบหนึ่ง เนี่ย เบากว่าทีเล็กผมหลายเท่าเลยอ่ะก็คือตัวใหญ่ซะเปล่า คือตอนนั้นผมก็ไม่คิดเลยว่ามันจะลดมันจะ nerf ได้ถึงขนาดเนี้ย ก็ไม่เข้าใจนะครับผมแต่ว่าพอเข้าใจเหตุผลอยู่นะว่ามันจะทำให้ธรรมชาติเนี่ยเสียสมดุล ก็ตัวที่ผมจับมาได้นี่ก็เป็นตัวเมียนะผม ซึ่งผมก็ได้ไปจับคิงตัวใหม่มาละ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือผมไม่ได้ artifact อันนี้มาด้วยนะผม artifact of the strong โอเค ซึ่งตอนแรกผมไม่ได้คิดจะเอามาวางไว้นี่หรอกตอนแรกกะจะเอาไปสุ่มด้วยซ้ำโอเคแล้วก็ลิฟต์พวกลิฟต์อะไรพวกนี้ผมก็ renovate ใหม่นะผมไปใช้บันไดแทน อันนี้เป็นกรงขังพวกด้วงกับหอยทากนะเพราะว่าแม่งเดินพล่านมากช่วงนี้ อันนี้เป็นเตาหลอมเหล็กขนาดใหญ่นะครับผม บอกเลยว่าละนี่ ยังอธิบายไม่จบเลย อันนี้ก็เป็นเตาหลอมนะผม ซึ่งมันใช้น้ำมันแก๊สโซลีนเนาะในการเป็นใช้เป็นเชื้อเพลิงนะผม อันนี้ผมไปจับมาได้นะผม รูปร่างเหมือนคิงตัวเก่าเป๊ะเลย ต่างกันแค่เวลนะครับผม คือผมไม่ได้เก็บ artifact ออกจากตัวไม่ได้เอา artifact ออกจากตัวมันเว้ยเฮ้ย นี่ ลืมรีวิวเลยเนี่ย อันเนี้ย signature ของคลิปนี้เลยเนี่ยน่ารักมากนะผมลูกอาเจนนะผม ก็ไปฟักไข่มาได้นะผมตัวเล็กน่ารักมากคือแบบ ไม่คิดว่าเอ้ยนี่ลูกอาเจนเหรอแค่ตัวเล็กกว่าแม่อีกอะแค่โตมาจะขี่ได้ไหมเนี่ย โอเคครับผม ก็ผมกะจะมาพาทัวร์บ้านใหม่นะผมไม่ได้ลงคลิปนานก็ อันนี้ก็จะเป็นเจ้ากวางนะผมที่ผมไปจับมาเพราะว่า ตอนที่ผมคิดจะจับมาเนี่ยเพราะว่าในบ้านผมเนี่ยมีแท้ที่ใช้งานไม่เพียงพอนะผม แต่หลังจากที่มีไอ้เจ้ากวางตัวเนี้ยคือบอกเลยว่าแท้ผม มีกินมีใช้ยันชาติหน้าได้เลยครับผม เดี๋ยวผมให้ดู โอเคจะ save แรงหนาวะ นี่นะผมแทสมีบันเบิร์เลย <coughs> และเตานี้ก็ผมก็ไป ไอ้ข้างล่างผมก็โละทิ้งหมดแล้วเนาะเป็นห้องโล่งๆผมกะจะเอาไว้เป็นห้องสำหรับ wandering สัตว์ว่ะทุกคน ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่อารมณ์นะผมแล้วแต่คนคิด แต่ผมว่ามันไม่ work ว่ะพอแบบมันโตมาแล้วตัวมันใหญ่มันออกจากบ้านไม่ได้ แต่จริงๆเราสามารถพามันออกตอนมันยังเป็นผึ้งฟักออกมาได้นะผม นี่ก็ queen เนาะ สามารถผสมพันธุ์ได้อีก4 ชั่วโมงนะผม ซึ่งว่าแล้วการฟักไข่อาเจนเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะผม คือมันใช้เวลาไม่นานไง ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผม ถ้าถามว่าช่วงนี้ไปไหน ก็น่าจะเป็นเหมือนทุกคนนะฮะ เรียน นั่นแหละครับ ก็คือ ติดเรียนเป็นเรื่องปกติเนาะที่เด็กนักเรียนเขาจะเรียนกัน โอเค แต่มันอาจจะแหลกมากเลยเนี่ย ก็ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยว part ต่อไปนี่จะให้จับสัตว์อะไรก็ request บอกกันได้นะครับผม หรือไม่ก็เข้ามาใน Discord สอบถามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ใต้ล่างนี้เลย แล้วก็ไอตัวนี้ด้วยนะครับผม Diploculus นะผมตั้งชื่อว่า Oxykung นะเพราะว่า มันเป็นตัวที่จะเรียกว่ามีประโยชน์ทางน้ำก็ใช่ครับผม อันนี้ผมอัพไปในส่วนของออกซิเจนเอ้ยไม่ใช่ออกซิเจนอะไรวะ stamina โอเคเดี๋ยวจะพามันออกไปวิ่งเล่นสักหน่อยนะผม ตามมาลูก บอกเลยว่าน่ารักมากๆนะผม นี่น่ารัก โอเค นี่นะผม ซึ่งความสามารถของมันก็จะเหมือนถังออกซิเจนเคลื่อนที่เลยนะผม ก็คือมันสามารถให้ออกซิเจนกับเราได้ไม่จำกัดนะผม และแถมเราสามารถขี่ได้ด้วยนะผมแต่ต้องเป็นน้ำลึกเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมขี่ให้ดู นี่ไง ไม่ต้องใช้อานนะผม ก็ว่ายน้ำได้ค่อนข้างเร็วนะผม เดี๋ยวพาไปเล่นข้างนอกหน่อย ก็ว่ายน้ำได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อหนึ่งของตัวนี้ก็คือมันจะเมื่อเราดำน้ำหรือขี่บนตัวมันเนี่ยออกซิเจนเราจะมีไม่จำกัดเลยนะผม โอเคเดี๋ยวให้ดู สมมติที่ผมดำน้ำอยู่ใช่ไหม เป็นเปล่ามันหยุดตามก่อน อันนี้นะ นี่คือออกซิเจนผมลดเรื่อยๆนะ นี่เลยลดทีละนิดลดทีละนิดนะครับผม โอเค ลอยเรื่อยๆ พอเราจะถึงครึ่งนึงนะผมให้กดที่ตัวนะผมนี่ออกซิเจนจะขึ้นมาเลยนะครับผม นี่แหละครับ สำหรับใครที่อยากไปดำน้ำลึกๆนะผมแต่ผมไม่แนะนำให้เอาไปต่อสู้นะผมเพราะว่า damage เนี่ยค่อนข้างจะเบานะผมแทบจะไม่มี damage เลยด้วยซ้ำนะครับ คือเลยแนะนำให้เอาแบบอะไรไปสำรวจใต้น้ำก็พอละ ไม่ต้องไปดำน้ำไปสู้กับใครนะผม damage up แทบจะไม่ขึ้นเลย โอเคนะผมก็ มีอะไรไหมวะ ที่ผม เปลี่ยนแปลงบ้าน ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้ง โอเค ตอนนี้นี่คือโล่งเลยครับผม โอเค พืชผลอุ้ยพืชผลปุ๋ยใกล้จะหมดเดี๋ยวค่อยใส่ปุ๋ยนอกรอบแล้วกัน ผมไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นอันนี้ผมก็อัดคลิปดึกด้วยเนี่ยตี 2กว่าละ โอเคครับผม โอเค ซึ่งบอกเลยว่า จะ อยากจะบ่นนิดนึงนะผมไอเครื่องถลุไอไม่ใช่เครื่องถลุงเหล็ก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะเตาหลอมเหล็กนี่ เนี่ยผมลงทุนหาเหล็กมาทั้งหมด 2,500 เว้ยคน น้ำมันอีก400โพลิเมอร์อีก400บอกเลยว่าผมลงทุนครั้งเนี้ย ไม่เสียของจริงๆครับผม คือ ไอ้นี่เร็วมากหลอมเหล็กเร็วมากนะผม เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันทำยังไง เดี๋ยว part ต่อไปกะจะไปจับไอ้นี่วะ จับ raptor นะผม พูดดี raptor แล้วลืมบอกข่าวดีนะผม คือทาง Ark Mobile เนี่ยเขามี การแจก costume ของ raptor นะผมนี่ costume นี้เลย The Animated Series Costume นะผมเป็น costume ของ raptor นะผมสามารถใส่ได้เนาะเดี๋ยว part น่าจะมาจะเอามาใส่ให้ดูนะผม ซึ่งสามารถไปกดรับได้ตรงนี้ครับผมนี่เลย นี่นะผมแล้วมันจะเขียนว่า Free Animated Series Raptor Costume นะผม ให้กดเข้าไปนะผมมันจะปัดไปทางหน้า Google นะผม แล้วก็เราก็สามารถกดออกมาเข้า Ark ใหม่อีกรอบนึงแล้วเราก็จะได้ costume มาเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ เดี๋ยวไปปิดลูกเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกับลูกอาเจนดีกว่า โอเค เราไปปิดคลิปกับลูกอาเจนดีกว่า โอเคครับผม <laughs> สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม ก็ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะผม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมและลูกอาจินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ